วันนี้เรามาล้างแปรงแต่งหน้ากันนะคะ ด้วยนี่เลยค่ะผลิตภัณฑ์ของลูกน้อยของเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะแม่ๆทั้งหลายนะสำหรับในวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแม่โบอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะแล้วก็ที่เพจแม่โบวี Happy World นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำการล้างแปรงแต่งหน้านะคะ คือแม่โบเชื่อเลยว่ามีแม่ๆหลาย ๆ คนนะคะ จะต้องมีในส่วนของอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะคะนั่นก็คือแปรงนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่เนาะคุณแม่บางท่านก็อาจจะใช้แปรงนะคะ ในการที่เซ็ตรองพื้นนะคะ หรือว่าลงแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้ในส่วนของแปรงค่ะ ปัด blush on อะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเมื่อเรามีแปรงแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องมีการทำความสะอาดเจ้าน้องแปรงของเรานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการหมักหมมนะคะ จนทำให้เกิดการเกิดซออีวอสิวขึ้นมานั่นเองนะคะ ซึ่งการล้างแปรงนะคะง่ายมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าเราเป็นแม่นะคะ เราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะคะของลูกน้อยของเรานั่นเองนะคะสำหรับในวันนี้นะคะแม่โบก็คือใช้ตัวนี้เลยนะคะสบู่เหลวนะคะสำหรับอาบน้ำนะคะ แล้วก็สระผมของลูกน้อยนะคะ เพื่อใช้ในการล้างแปรงนะคะแม่โบมีแปรงแค่2อันนะคะ วิธีการล้างแล้วก็การทำความสะอาดแปรงง่ายมากๆไปชมพร้อมกันเลยค่ะแม่จ๋าสำหรับอุปกรณ์นะคะ ที่จะใช้ในการทำความสะอาดแปรงแต่งหน้าของเรานะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะสบู่เหลวนะคะของลูกน้อยนะคะ แปรงนะคะ แล้วก็มีผ้าสะอาดนะคะ ไว้สำหรับซับนะคะ หลังจากที่เราล้างแปรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็แนะนำว่าควรที่จะอยู่ตรงแบบหน้าซิงค์น้ำนะคะเนาะแล้วก็อันดับแรกนะคะ เวลาที่เราล้างแปรงนะคะ ก็เปิดก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราล้างแปรงเนี่ยเราคือจะล้างแค่ตรงส่วนนี้นะคะ เราจะไม่ให้ในส่วนของน้ำนะคะโผล่ขึ้นมาเหนือตรงจุดนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะตรงนี้เขาจะแบบมีกาวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราล้างก็คือให้มันอยู่แค่ตรงบริเวณส่วนนี้เท่านั้นนะคะ ด้านบนตรงนี้คือห้ามโดนน้ำอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นเนาะ เพราะไม่งั้นก็คือหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ น้ำก็จะเข้าไปข้างในนะคะ มันก็จะทำให้ตัวขนแปรงของเรานะคะมีการหลุดออกมานะคะ หรือบางทีค่ะน้ำก็จะเข้าไปข้างในนะคะ อาจเกิดจะไปเป็นเชื้อราอะไรเงี้ยได้เนาะเพราะฉะนั้นก็คือก็เรามาระวังการเปิดน้ำนะคะ แล้วก็ให้โดนน้ำนะคะ แค่ตรงบริเวณส่วนตรงนี้ พอโดนน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลา ล้างน้ำก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องล้างในลักษณะที่คว่ำลงแบบนี้นะคะ ไม่หงายขึ้นเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวน้ำนะคะจะไหลเข้าไปตรงด้านในนะคะ เมื่อล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ แม่โบนะคะก็คือจะใช้ในส่วนของเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์อาบน้ำของลูกนะคะ เทใส่มือ นะคะ แบบนี้เนาะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แปรงของเราเนี่ยค่ะ วนนะคะ ตรงบริเวณ ตรงนี้ เห็นไหมคะ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ย แปรงตรงนี้นะคะ แม่โบไว้ใช้สำหรับการทารองพื้นบนใบหน้านะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าน้ำมันก็จะเป็นแบบสีของรองพื้นไหลออกมาแบบนี้เนาะ ล้าง แล้วก็จะทำซ้ำแบบนี้ค่ะพอเราล้างโดยใช้ สบู่เหลวของลูกแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะเราก็ล้างออกนะคะเห็นไหมคะเวลาที่เราบีบออกมาเห็นไหมคะโอ้โห แป้งนะคะของเราหลุดออกมาเยอะเลยเดี๋ยวเราจะล้างกันเวลาที่เราล้างนะคะ เราก็ล้างนะคะอย่าให้มันโดนตรงที่ข้อต่อตรงนี้ ล้างนะคะแล้วก็บีบเพื่อให้ในส่วนของ แปรงแต่งหน้านะคะหลุดออกมานั่นเอง เราจะล้างไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าแปรงแต่งหน้าของเรานะคะจะสะอาดนะคะ เดี๋ยวแม่โบล้างอีกรอบนึงเนาะทำซ้ำเหมือนเดิมเลยค่ะก็เทนะคะสบู่เหลวของเราลงมานะคะแล้วก็นี่นะคะทำการวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะสะอาดนั่นค่ะ เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะใช้ผ้าสะอาดของเราเนี่ยค่ะมาซับแปรงนะคะแล้วก็เราพยายามทำให้แปรงของเราค่ะอยู่ในรูปทรงที่มันควรจะเป็นนะคะแล้วก็เช็ดซับอย่างเบามือแบบนี้เนาะจากนั้นนะคะเราก็จะนำแปรงของเราเนี่ยค่ะไปผึ่งให้แห้งนะคะโดยอาจจะวางไว้บนผ้านะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่แม่โบก็จะวางไว้บนผ้าค่ะแล้วก็ผึ่งให้แห้งแบบนี้นะของเรานะคะที่ผึ่งแบบนี้ค่ะก็ไปวางไว้นะคะในที่ที่แบบไม่โดนแสงแดดนะคะที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะโดยส่วนใหญ่คือแม่โบก็จะตากไว้ประมาณสัก1วันค่ะมันก็จะแห้งนะคะแล้วเราก็จะเอามาทดสอบนะคะโดยแบบถูที่มือของเราว่าแห้งหรือยังอะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปใช้งานได้โดยส่วนใหญ่คือก็จะแนะนำให้ล้างแปรงนะคะก็ล้างบ่อยๆดีที่สุดนะแต่ส่วนตัวของแม่โบค่ะคือด้วยภารกิจโน่นนี่นั่นเนาะก็จะล้างแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่เอามาฝากแม่ๆกันในวันนี้นะคะ